โคราชนะผัดหมี่โคราชนะ ผัดหมี่โคราชกันเอง ไม่เกรงใจใครแล้วนะ โดยคุณป้าต่อมเนาะป้าต่อมมาพัดลมไหม พัดลมไหมจ๊ะ ไม่เอา ป้าต่อมบอกไม่เอารอก่อน นี่ โดยผู้ชำนาญการคือป้าต่อมมีโคราชเขามีเครื่องปรุงมาให้แล้ว แต่จะทำเพิ่มคือใส่น้ำมันนิดนึง ใส่กระเทียม ชึบ เอา เอามีดไหมเอา มีดตัดเส้นเจ้า
ออกมาเลย
ไม่ตัดตัดแล้วเหรอ หอมทีเดียว หอมทะลุออกไปไหนต่อไหนแล้วตอนนี้ นั่นเจ้าหมี่โคราช
โอ้
เขาบอกว่าสองรสนี้เผ็ดนะ รสแซ่บทีเดียว อู้น้ำปรุงเข้มข้นนะน่ะป้าต๋อม ปรุงที่ยังใส่ลงไป
เอาคิดเด้อ
อืม ถุงที่สองกำลังตามมา ใส่ลงไปแล้วฮะ
โอ้มัน
มัน ก็บอกแล้วจะไม่ต้องใส่อะไรเลยมันปรุงมาให้แล้ว เติมน้ำได้อยู่
โอ้ย
ทำกี่ถุง
ทำเคยเฮ็ดจะเสียเอง
แล้วก็เอาเส้นลง น้ำมันพอดีแล้วล่ะเกือบพอดีแล้ว
ใส่สองห่อ
บ่ อุ้ยกระดาษกระดาษเอาออกเร็วด่วน
เว้ยค่ะเฮ้ย
อืม มาอีกหนึ่งห่อ หมี่โคราชนะ เราไม่ต้องทำอะไรเยอะ ใส่สามเลยเหรอคุณพี่ ใส่น้ำจิ้มไหมลงไป น้ำซุปน้ำ น้ำก็ทำมาให้แล้ว ก็ตอบน้ำมันอีก ใส่น้ำมันแล้วก็น้ำเปล่าจะได้เข้มข้น หลายสีเลยนะเนี่ย รสนี้รสเผ็ดเลยนะ เส้นเริ่มนิ่มจะนิ่มแล้ว ใส่น้ำลงไปคุณพี่เออ ใส่น้ำจิ้มมันลงไป ให้เข้มข้น มีโคราชนะจะมีโคราช โคราชบ้านเองเด้อ ไม่ต้องเพิ่มอะไรเยอะ อืม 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 ใกล้แล้วเนาะ ใส่น้ำอีกได้อยู่ ก็จะแห้ง เออ
เออว่ามันสิอื่นอยู่
อืม
ฝ่ายมันสิว่าบ่แซ่บ
เออ
ว่า
มีโคราชบ้านเองเนาะ สะสายยายาง <laughs> เขามีน้ำปรุงมาให้แล้ว เราก็เพิ่มกระเทียมอีกนิดหน่อยใช่ไหมป้าต่อม ใส่ไข่ไหม เออป้าต่อมใส่ไข่ เห็นไหม
บ่ ลองเบิ่งก่อน
อืม มันจะเส้นหมี่เหรอ แต่มันจะเหนียวนุ่มน่ะ เส้นหมี่โคราชจะเหนียวนุ่มเห็นไหมเราเอาหลายสีน่ะ หลายสีสีฟักทอง อืม เนาะ ไม่ต้องทำเยอะน้ำปรุงเขามีแล้ว ก็ ตำกระเทียมลงไปเจียวกระเทียมนิดหน่อยเนาะ อันนี้เราไม่ได้แช่เส้นหมี่นะ <laughs>
บ่เผ็ดอยู่บ่ล่ะเจ้า
เป็นยังไง นิ่มไหม เติมน้ำได้แต่ว่าน้ำเข้มข้นมากป้าตอม น่าจะเผ็ด
ง่าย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 ๆอยู่โอ้
ก็นี่ง่ายไหมล่ะเนี่ย เขาปรุงมาให้แล้ว <coughs> มันจะออกเปรี้ยวหวาน เราเอามาสามรสเลย หมี่โคราชบ้านเองเด้อ ป้าตอมใส่ไข่ไหม ใส่ก็ทันนะ ใส่เฮ้อ ใส่เฮ้อ เอาไหม เอาสักสองสามลูกไหม
บ่บ่
อืม เส้นนิ่มแล้วเห็นไหม ไม่ต้องแช่ เห็นน้ำเริ่มงวดเริ่มแห้งแล้วนะนี่ อันนี้มีรสฟักทอง รสมัน รสอะไร
บ่มั่นใจหมอง หมองแข็งหมองอ่อน
อ่ะ คนให้ทั่วตัวอีฟี่ ของหนูจะใส่น้ำตอนแรกเลย ใส่น้ำผสมกับน้ำมันมันอะ น้ำจิ้มมัน แล้วมาเหมือนเราต้มเส้น เหมือนลวกเส้น เออ แล้วก็มาพลิกหลังๆอ่ะ แล้วรสชาติก็จะจัดจ้านด้วยนี่
จ้า
ใกล้จะได้ชิมแล้วนะท่านผู้ชม โคราชบ้านเอง นี่นะ กระจุยกระจายอยู่ตรงนั้น ว้าว หน้าตาดี อันนี้ไม่ได้ใส่ซอสเพิ่มนะ
ไหน
มันมากับซองมาเองนะ
นั่นไงมันเขียนอยู่
รสฟักทอง ป้าต่อมต้องใส่น้ำเยอะตอนแรกเลย เหมือนเหมือนว่า เหมือนว่า ต้มเส้นมันเป็นตัวอย่างไปก่อน อืม ก็ได้ชิมแล้วยัง อืม เผ็ด เผ็ด เผ็ดเลย เปรี้ยวหวานดี โคราชใครคิดถึงบ้านเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ไปซื้อมา นี่ก็ไปซื้อ มีขายเยอะแยะเนาะหมี่โคราชหลายยี่ห้อเลยตอนนี้ เส้นหมี่โคราชอุดหนุนวิสาหกิจชุมชนเนาะ เส้นเหนียวนุ่มเด้ มีน้ำปรุงไว้พร้อม วันนี้จะกินกับส้มตำใช่ไหมครับ ที่จริงสีมันมันเพี้ยนนะที่จริงสีมันออกเหมือนสีซอสอันหนึ่งแล้วก็ สีแบบฟักทองเนี่ยสีแดงเอ้ยฟักทองหรืออะไรเนี่ยสีออกแดงๆเป็น อืม อืม รสชาติดีอยู่
เส้นแข็งๆบ่เข้ากันเลย
อืม เหนียวดีเหนียวเหนียวดี ป้าต่อมทำครั้งแรกเนาะส่วนมากจะไปเส้น ซื้อเส้นตลาดมาผัด แต่นี่เส้นหมี่โคราช ลองชิมดู ชอบไอ้ไม่ติดกระทะนะ
เสียง เสียงแค่ดีเลย
อืมมันจองนะ จองไม่ติดกระทะชอบเลย เป็นกรอบๆอร่อยเลย ป้าต่อมอร่อยไม่ต้องทำอะไรป้าต่อมได้เติมอะไรไหม อร่อยแล้วอ่ะ นี่นะกินให้ดู
ไปหาแนวบ่ใส่
โอ้ อร่อยอร่อย
น้ำก็บ่ได้กินกินได้เลย โอ้ยนี่แข็งที่ดีอยู่